เรื่องเจอกับแฟน หอนอกมหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะ ย้อนกลับไป 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ประมาณ 2558 ดิฉันได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง เป็นมหาวิทยาลัยที่มีป่าโกงกางเยอะมากและอยู่ติดทะเลอีกด้วย ดิฉันอยู่หอใน แต่มีเพื่อนอยู่หอนอก เพื่อนเลยชวนไปอยู่ ณ ตอนนั้น หอดิฉันก็มีอยู่กับประมาณ 3 คนผู้หญิง ส่วนตัวพวกเรามีแฟนกันหมดค่ะ ดิฉันขอพูดชื่อเพื่อนในนามสมมุตินะคะ ดิฉัน กัน และเพื่อนอีก2คนคือ ทิ กับวา เราก็ใช้ชีวิตแบบนสมหาวิทยาลัยทั่วไป เรียนเสร็จกลับหอ กินข้าว นอน เพื่อนๆมาที่ห้อง เราขอไม่เอ่ยนามหอพักนะคะ ส่วนตัวแล้วเราอยู่หอกันแค่3คน แต่กลางคืนก็จะมีแฟนของพวกเรามานอนที่หอด้วยทุกคืน แต่ตอนเช้า ตอนเราไปเรียน แฟนของพวกเราก็ไปเรียนเหมือนกันค่ะ เราใช้ชีวิตมาจนถึงวันที่เกิดเรื่อง คือ คืนนั้นเป็นวันศุกร์ เพื่อนอีก2คนของเรา เขาคือคนในจังหวัดตรังค่ะ เขาก็ได้กลับบ้าน ส่วนเราเด็กต่างจังหวัด เลยไม่ได้กลับบ้านแค่เสาร์อาทิตย์คิดออกไหมคะ เลยกะว่าอยู่หอซักผ้าพักผ่อน แล้วคืนนั้นก็กลายเป็นว่าเรากับแฟนนอนกัน2คน อยากให้ทุกคนคิดภาพห้องนะคะ ห้องเป็นห้องใต้หลังคาไม่เล็กไม่ใหญ่ ปานกลาง หน้าห้องเป็นที่นั่งม้าหินนั่งคุยได้สบาย กว้างพอสมควร เปิดประตูมาเจอโถงเล็กปานกลาง กันกับห้องนอนแต่ไม่มีประตูนะคะ และเดินไปเป็นเตียงนอน เดินไปเป็นหอน้ำ และมีประตูหลังเปิดไปได้ค่ะ เราใช้ข้างหลังบ้านตากผ้าสบาย เตียงคือเพื่อนเรานอนค่ะ เตียงเป็นเตียงใหญ่ เพื่อนเราที่ชื่อทินนอนกับแฟนเขา และวานอนที่โถงข้างนอกกับน้า เท่ากับว่าเรานอนข้างนอกในทุกคืนจันทร์ถึงพฤหัส 4 คน รวมกัน 6 คน ย้อนกลับไปเข้าเรื่อง คืนที่เราอยู่กับแฟน2คน เราก็หาข้าวหาน้ำกิน แล้วประมาณ4 ทุ่ม เรากลับเข้าห้องมา อาบน้ำ ระหว่างที่เราอาบน้ำนั้น เราได้ยินเสียงคนคุยกัน ก็ปกติ แฟนเราอาจจะเปิดทีวี หรือเสียงมาจากข้างนอกบ้านก็ได้ เพราะแถวนั้นไอจะติดติดกัน แต่เสียงจริงมันคือดังจากเพดาน เราก็ไม่อยากคิดมาก ส่วนตัวเป็นคนขี้กลัวมาก แต่แฟนเรานางแมนๆไม่กลัวอะไรเลย เราอาบน้ำเสร็จ แต่งตัวกำลังจะเข้านอน แต่ก็ต้องสะดุดตาที่ทีวีปิดอยู่ และในทีวีเราเห็นเด็กมันเป็นเงาสะท้อนจากในทีวีที่ปิดอยู่ แต่พอเราหันไปมองบนเตียง ไม่มีอะไร มีแต่ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ของทิเพื่อนเราเอง พอเรากับแฟนนอนหลับไปสักพัก ประมาณตี 2เราได้ยินเสียงประตูหลัง ที่บอกก่อนนะคะ ประตูหลังเป็นเหล็ก มันเป็นเหมือนคนมาขย่มอยู่ ตึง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 ดังมาก เราก็ตื่นแต่ไม่ลุกนะคะ ตื่นเปิดตาเฉยๆ นอนฟังว่ามันคืออะไร แล้วสักพัก เสียงตึงตึงจากประตูหลัง ก็ได้มาอยู่บนฝ้าเพดาน ตึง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  จากประตูหลังมาฝ้า แล้ววิ่งมาทางเรานอน วิ่งมาบนฝ้านั่นแหละคะ ตึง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  เราก็ใจไม่ดี แล้วกูโดนแน่ แฟนเราก็ตื่นนะคะ แต่ต่างคนต่างเงียบ เสียงตึงๆมันลงจากฝ้าเพดานมาอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าของที่อยู่ใกล้ทีวีค่ะ ตู้เปิดโค้ม และเหมือนมีคนวิ่งเล่นอยู่ในตู้ ตึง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  เรากับแฟนไม่ไหวแล้ว เราเรียกแฟน เธอ เธอ แฟนบอกได้ยินแล้ว นับ1 2 3วิ่ง แต่เรายืนไม่ไหวบอกเลยค่ะ แฟนเลยดึงแล้วมือแฟนเอื้อมไปเปิดไฟที่สวิตช์อยู่หน้าประตูบ้าน มันใกล้กับที่เรานอนนะคะ พอเปิดไฟเท่านั้นแหละค่ะ เป็นเด็กผู้ชายยืนมองเราอยู่บนตู้ แฟนก็ดึงมือเราแต่เราหยิบกุญแจรถกับโทรศัพท์มาด้วยนะคะ เพราะมันตั้งอยู่ที่เรานอนค่ะ เราไม่ได้นอนบนเตียงนะคะ เรานอนบนที่นอนปิกนิกค่ะ แฟนพาเราขับรถอย่างเร็วเลยค่ะ มาห้องเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัย และได้เล่าเรื่องให้เขาฟัง คืนนั้นเราหลอนมากจนนอนไม่หลับ มากับที่ที่ก็เช่าเลย พอเช่าเราย้ายหอเลยค่ะ เพราะเด็กนั่นน่ากลัวมาก เขายืนมองเราตาแดง และหน้าเขามีอาการโมโห เราก็ไม่ทราบสาเหตุที่เขามาหา เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยค่ะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นกุมารของเขาหรืออะไร